สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ฮอดเวลาแล้วกลับบ้านแล้ว ขอบายบายก่อนเด้อ เตียงนอนที่ให้ความอบอุ่นให้ความสุขของข้อย 3 คืนที่มานอนมาพักค่ะพี่น้อง ห้องนอนห้องพักสะอาดตาดีค่ะพี่น้อง สวยหรูนอนเป็นผ้าห่มก็เป็นคือผ้าบ้านเฮาเลย แบบคือได้บรรยากาศเลยค่ะพี่น้อง ได้บรรยากาศคือบ้านเฮาเลย เบิ่งผ้าห่ม ได้ผ้าห่มนิ่มดีค่ะพี่น้อง ผ้าห่มนิ่มดีดีค่ะ คือผ้าห่มบ้านเฮาเลยค่ะ นอนดีค่ะพี่น้อง นอนหลับฝันดีอยู่ค่ะ มื้อนี้สิออกแล้ว เช็คอินแล้ว เช็คอินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีโคมไฟน้อยหัวเตียง นี่โคมไฟเพิ่นสิใช้โคมไฟแบบนี้นี่ค่ะ หัวเตียงค่ะพี่น้อง เช็คอินแล้วค่ะมื้อนี้ อาสิพาในห้องรับแขกเพิ่น โต๊ะนั่งกินข้าวหลายๆคนนี่ นี่ก็ห้องครัว นี่ก็โซฟานั่ง เปิดประตูออกไปหลังบ้านเนาะ นี่ออกไปด้านหลังค่ะพี่น้อง ด้านหลังเขาเจ้าก็มีโขดหิน สวยงามค่ะพี่น้อง ด้านหลังเพิ่นก็มีสระว่ายน้ำ มีสระอาบน้ำพร้อมค่ะ ขึ้นไปก็โขดหินข้างบนเพิ่นก็มี เพิ่นมีอู่ มีอันนี้ผูกเปลนอนตากแดดอาบแดดเขาเจ้า ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะฮอดมื้อวันอำลากลับบ้าน มื้อนี้สิบ่ขับรถไปทางโค้ง สิเอารถลงเรือค่ะพี่น้อง เอารถลงเรือข้ามฝั่งค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดบ้านกะทัดรัด เฮ็ดเป็นบ้านให้อยู่ เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นชั้นสองค่ะพี่น้อง บ่ขึ้นดอกชั้นสอง นี่ก็ห้องครัวเขาเจ้า น้ำชากาแฟต้อนรับ นี่ค่ะ นี่ห้องน้ำเขาเจ้าค่ะ ห้องน้ำสวยงามค่ะพี่น้อง